รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอ ต้อนรับ มันกับไอโฟนส่วนกูไม่อยู่
ออกมา
พี่
เย้ ออกไป ออกไป
ว้าย
ไม่ใช่ลูกปูนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคนะครับผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับนี่คือเกมกล่องลับนะครับผม
เออนะผมอยู่ที่ดามอนไมโลพล
เอิมครับผมเงียบเลยครับสวัสดีครับผู้ชมครับนี่คือเกมกล่องลับครับผมติดตาม
ครับ
ประจำทาง BDV ครับผม วันนี้นะครับ เราอยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่กับสุธีครับ
ครับผมนะวันนี้คุณหายไปไหนครับ
วันนี้ นะวันนะฮะวันนี้ขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่าคุณกูตุยแล้วฮะ
ว้าตัวแล้วเหรอครับเอาทีนี้
หยอกเล่น หยอกเล่นคุณกูลยังไม่ตุยแต่ว่าคุณกูลตอนนี้ คุณกูลตอนนี้เขาติดธุรกิจนะผลิตรายการ
ครับผม อ๋อนะครับผมก็เลยต้องเอาบ้นมาแทนนะ แต่ว่าก่อนวันนี้
ครับต้องเอาบ้อมมาแทน
เรา ยังมี ชั้นสาระความสนุกสนุกนะครับผม และทั่วโลกเลยนะฮะ
สาระไม่สนุกสาระไม่สนุก
วันนี้ครับผม นะครับผมอยากจะถามบ้นนะฮะว่า
ว่า
เมื่อสักครู่นี้ออนเซอร์เป็นอะไรครับ
เออ สงสงสัยอดาวเซอร์น่าจะหนาวนะฮะ
ผีหลอกวิญญาณหลอนผี
หวีหลอกวิญญาณหลอนเน่
หลอน
เกี่ยวมันเกี่ยวอะไรครับ
อืม
โอ้โหนะก็ท่านผู้ชมครับผมนะคะวันนี้รายการคนแรกนะครับผมวันนี้ผู้เล่นคนแรกครับผมอนาเซอร์
อะไร
อนาเซอร์
ขอต้อนรับ ผู้เข้าแข่งขันคนแรก
ไม่คิดจะทำ
รับ
ครับ
คุณแคบแบสเฮ
มาใครแม้คนก่อนคะ
สวัสดี
ถ้าไม่เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็น
โอ้โหผีหลอกวิญญาณหลอนปะเนี่ย
ได้ครับผมไม่รู้ว่าอนาเซอร์เป็นอะไรครับวันนี้
เออผีหลอกวิญญาณหลอนโอ้เธอสิ
นะฮะผมคนต่อไปครับ
ขอต้อนรับคนต่อไป คุณหมู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมประจำที่เลยครับ
โอ้โหนะครับผมไม่รู้ว่าอนาเซอร์เป็นไรครับผมอยากจะถามคุณหมู
Announcer น่าจะเมากระท่อมนะฮะ
ผมไม่ได้เมาเพราะว่าผมเป็นผีหลอก
คนสุดท้ายครับ
คนสุดท้ายคุณแมว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมประจำที่เลยนะครับคุณ
อยากจะถามคุณแมวครับผมว่าทำไมว่าอนาเซอร์เป็นอะไรครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรของเขาครับเนี่ย
เป็นผีหลอกวิญญาณหลอนเลย
โอ้ นะ
แฮ่
ส่วนอนาเซอร์ถ้ามันเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนอยู่นี่เดี๋ยวผมจะให้คุณกินยาครับผมจะได้หายเร็ว
นะฮะเออเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะฮะแล้ววันนี้เรามีสิงสารสัตว์สามคนเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ นะผมกติกาก็คือเราจะมีอยู่5คำถามนะครับผมแต่ละคำถามใครตอบได้ครับผมจะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆครับผม จนถึงมีคนตกรอบคนหนึ่งครับผม ซึ่งเราจะมาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะ
ร้องได้ให้ล้านตึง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 
ซึ่งเราจะมาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะผม คำถามเป็นคำถามเกี่ยวกับข้อที่1ฮะ ยกตัวอย่างรายการของ JSL Global Media มา5อย่างซึ่งข้อนี้ตอบเองฮะ นะครับผม ใครพิมพ์หมายเลขหนึ่งก่อนคนนั้นถือว่าแล้วตอบก่อนครับ
อืม
ทุกคนไปที่ตอนนี้ทั้งสามท่านไปที่แชทเลยครับ
ได้แล้วครับผม
นะฮะ ค่ะพร้อมหรือยังครับทั้งสามท่าน
พร้อมครับ
อ๋อเขาไม่พร้อมครับ
ครับผม
เขาไม่พร้อม
พร้อมครับ
นะฮะเอาแล้ว เริ่มครับ แคร์แบร์ครับผมแคร์แบร์โอ
อ่า
นะฮะ
ผมรู้ รายการ JSL มีกิ๊กดู
คิดอยู่
แข่งร้อยได้ล้าน
ถูกครับผม
แข่งร้อยล้านเจาะใจแข่งร้อยได้ล้านเจาะ
ถูกครับผม
โมโชกับสุริวิภา
สวัสดีค่ะ นะครับผม
แล้วก็
<coughs> นะฮะ
โมโชครับโมโชรวมเป็นห้ารายการ
เวโชนะครับผม และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
เออ
นะครับผมถูกต้องมา เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมแคเบนะครับผมมีคะแนนอยู่1คะแนนแล้วครับ นะครับผม ก็เทปนี้ทีมงานจะไม่ใส่คำจะไม่แบบเพิ่มคะแนนให้อัตโนมัติเหมือนเทปที่ผ่านมานะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสรุปคะแนนกันในเบรกที่2นะฮะผม ฮะคำถามต่อไปครับผม รายการนี้รายการจะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องนี้ฮะ ไม่รู้ว่าเรื่องไหนฮะผมไม่ทราบว่าเรื่องไหนฮะโอเคทำไมนะ ข้อที่2เป็นเกี่ยวกับ จบรายการเกี่ยวกับแล้วรายการต่อไปคือรายการอะไร ข้อที่1ข่าวเกมข้อที่2สารคดีข้อที่3ใครคือ spy นะฮะ ซึ่งบอกก่อนนะฮะว่า ใครตอบถูกถ้าไม่ถูกก็ได้ดูรายการต่อไปนะ พร้อมหรือยังครับทั้งสามท่าน
พร้อมยังฮะ
พร้อมครับ พร้อมครับ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้ว บินครับ คุณหมูครับผม
ขอตอบว่าข่าวเกมได้ไหมครับ
ข่าวเกม ทำไมถึงตอบข่าวเกมครับ
ขอใช้คำว่าคาดเดาไปก่อน
คาดเดานะฮะผม โอเค เริ่มนะโอเค แล้วเรานี้เป็นคำตอบ ที่ โอ้ ต้องครับผม
โอ้ถูกเฉยอ่ะถูกเฉยอ่ะ
นะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้ดูรายการข่าวเกมเป็นรายการต่อไปนะครับผมนะ ข้อที่3อยากจะถามพวกคุณสามคนว่า นี้ ว่าปีใหม่ปีนี้คุณจะทำอะไรบ้าง เริ่มจากคุณหมูก่อนฮะ
ปีใหม่ปีนี้ผมจะไปปลูกต้นไม้ครับ
ปลูกต้นไม้นะผมคุณแชร์ไปแล้วฮะ
อ๋อปลูกต้นไม้รักชาติเพราะน้ำคือชีวิต
ไม่เกี่ยว
เรียกเกี่ยวครับผม คุณแชร์ไปแล้วฮะ
ผมจะบอกตรงนี้ว่าผมอยากปีใหม่เนี้ยผมอยากจะให้คุณแล้วคนเป็นประธานที่ดีครับ
ครับผมนะแล้วอาจารย์เฟอร์ก็ขอให้เป็นที่ดีด้วย
เออใช่ครับไม่ใช่เอาแต่เกย์อย่างเดียวฮะ
นะผมไม่เกี่ยวนะฮะอ่ะคุณหมูไม่ใช่คุณแมวเหรอฮะ
ไม่มีอะไรจะทำเลยครับ
โอ้ไม่มีอะไรจะทำนะฮะผม อ่ะ เดี๋ยวจะถามเกี่ยวกับคำถาม ก็เกี่ยวกับเรื่องปีใหม่ได้เหรอฮะ
ครับ
ขอถามเกี่ยวกับวันสิ้นปีคะ วันสิ้นปีจะเป็นวันไหน ข้อที่หนึ่งวันจันทร์ ข้อที่สองวันอาทิตย์ ข้อที่สามวันศุกร์นะครับผมทั้งสามท่านไปที่แชทครับ
ข้อที่สี่วันที่ iPhone ระเบิดโลก
ไม่เกี่ยวนะฮะและพร้อมหรือยังฮะ
พร้อมครับ
โอเคเขาไม่พร้อม iPhone
พร้อมครับพวกเราพร้อม
พร้อมพร้อมครับพร้อมครับผมนะถ้าพร้อมแล้วพิมพ์เลยฮะ
เออคิด
ถ้าไม่มีใครพิมพ์นะฮะถือว่า โอเคคุณแมวครับผม
ถ้าไม่มีใครพิมพ์ครับถือว่าคุณไม่พร้อมและพร้อมจะโดนกีแทน
เออนะ
เออ นี้ขอเดาเลยนี่นะครับว่าเป็นวันที่
คุณแมว
นะวันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ทำไมถึงเป็นวันอาทิตย์ครับ
วัน เออทำไมถึง
เดาไว้ก่อนเดาไว้ก่อน
อูดาวแล้วนะฮะผม
เดาอีกแล้วถ้าเดี๋ยวจะเดาก็จะกลายเป็นเดา
อ่ะนะฮะ ก็ไม่เกี่ยวครับผมอ่ะแล้วคำตอบไม่เป็นคำตอบที่
ผิด
ผิดก็ว่าแล้วก็ตอนนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
อ้าว
โอ้ยถูกเฉย
ผมตอนนี้นะฮะทั้งแคร์แบร์หมูและแมวได้หนึ่งคะแนนครับผมนะครับผมก็ข้อที่สี่อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องในด้าน Google Meet ฮะเพราะว่าบางรายการอ่ะได้อัดผ่าน Google Meet ครับผมซึ่งก็จะมีอยู่กี่รายการอันนี้ให้ท่านผู้ชมไปเอาดูเอาเองนะฮะแต่เดี๋ยวจะถามว่า
เย่ให้ท่านผู้ชมไปดูเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นแบน200
Google
ปี
ไม่เกี่ยวนะฮะจะถามว่า Google Meet จำกัดกี่ชั่วโมงครับข้อที่หนึ่ง1 ชั่วโมงข้อที่สอง10 ชั่วโมงข้อที่สาม30 นาทีนะฮะทุกคนทั้งสามท่านไปที่แชทครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
โอเคพอแล้วพิงครับผมแมวแล้วฮะ
เออขอตอบว่า1 ชั่วโมงได้ไหมคาดเดา
คาดเดานะฮะผม
เดาอีกแล้วนะฮะ
นี่ถ้าถูกต้องนี้ถือว่าคุณจะได้2 คะแนนนะฮะ
ครับอ๋อโอเคครับผม
ครับผมและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เอ้า
คำตอบ
ถูก
ผิดครับ
ถูกต้องครับ นะครับผม
เพราะว่าหนูเคย
ก็นะ
ว่า
ก็นะครับผม
ไม่ใช่เดานะหนูเคยได้ยินว่า แม้มีจำกัดชั่วโมง ผมเคยได้ยินอยู่ได้ยิน
อ่ะ
อ๋อครับผม
เอาโอเคสรุปแล้วเขาถูกต้องใช่ไหม
ใช่ครับผมนะฮะ
โอเคครับก็
ครับ
ตอนนี้ก็หมดเวลาสำหรับเบรกนี้แล้วเดี๋ยวก่อนพักโฆษณาเราจะให้เขาเต้นครับ
ครับผม ครับผมครับ นี่
ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอก
ยังฟังสิ
วิญญาณหลอน
คุณ
อืม
ไม่เอาเลย
คร
กลัวัเสียง
บครับครับ ออกไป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  ขอบพระคุณจากเสียฝันผมด้วยครับผมนี่คือเกมกล่อมรับเบรกที่สองครับผม
เย
นะครับผม
้
ให้อโนเซอร์ตอนนี้ครับผมจะให้อโนเซอร์สรุปคะแนนก่อนครับ
เออตอนนี้คุณหมูมี คุณเรียบ แมว
นะครับผมก็เดี๋ยวผมสรุปเองนะครับคุณหมูกับคุณแคเบร์หนึ่งครับผมส่วนคุณแมวสองครับผม
ผมสรุปแล้วไงเราวิญญาณหลอน
ส่วนเสือ ผมฟันจากอโนเซอร์ไม่พูดไม่ค่อยที่จะ ออกเลยฮะ
เพื่ออะไร ทำไมถึงทำอย่างนี้เดี๋ยวผม
โอเคอ่ะพอนะ
เออนะต่อไป 200 ป
เรามาคำถามข้อที่
ี
นะฮะเรามาคำถามข้อที่ห้ากันดีกว่าครับ
ครับ
อือหือใครเขียนมาเนี่ย ยกตัวอย่างทีวีสมมุติมาเจ็ดช่อง ใคร นะฮะ ทั้งสามท่าน ไป ประจำที่แชทครับ
ครับ
ตามที่แชท นะ แล้วพร้อมหรือยังครับทั้งสามท่าน ค่ะ พร้อมหรือยังครับ
เออ เออ
โอเคพร้อมแล้วครับงั้นพิมพ์เลยครับ พิมพ์มาเลย
คนไปครับคนนะครับ
อืม โอเคครับผม
หมูหมูก็ตอน
หมูโอเคครับผมคุณหมูครับ จะตอบว่าเนี่ย
ทำไมคุณทำเดี๋ยวคุณหมูทำไมคุณทำอย่างนี้ฉันกดไม่ทันเลยอะใช่ผมกดไม่ทันเลย ขอตอบว่ามีกี่ช่องเลยนะมีน้ำวนทีวี มีบีทีวีมีวีทีวีมี
อืม
วีทีวีมีออริทีวีมีเอสทีวีมี อะไรอะ อะไรวะ
มีไทยทีวี
ตอนนี้ครบหรือยังครับ
ไม่ครบเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยว
สี่ช่องสาม
ไม่เกี่ยว
อ๋อมีไอเวสกุระไอเวสกุระทีวีอะของไบร์ทอะไอเวสกุระค่ะ
ดีใจด้วยท่าน
แล้วก็อะไรอีกครับ
เจ็ดครบครบ
ครบหรือยัง
เจ็ดอันค่ะหนึ่งแล้วทีวี
อืมถูก
ทีวี สี่วีทีวีห้าออร์แกนิกที เอสทีวีเจ็ดอะไรอะ ไอเวสกุระ
โอเคครับผมและเป็นคำตอบที่
ทีวี
ถูกต้องครับ
ถูกเฉยเลย โอ้อะไรวะ ให้ตอบแมวกดเร็วคุณหมูกดเร็วก็ใช่
นะครับผมเชื่อได้เลยนะฮะว่า เดี๋ยวเทปหน้าผมจะเอาคนที่ได้เข้ารอบเทปผมมาเล่นครับผม
ว้าว
แต่ไม่ทราบว่าจะตอนไหนฮะก็รอดูนะครับ เอาละครับ นี่ตอนนี้ครับผมคุณหมูครับผมนำไปแล้วครับ2 คะแนน ส่วนคุณเจเป้ยัง1 คะแนนอยู่ครับ นะครับผม
โอ้สองคะแนนแล้วโอเคมา
นะครับผมเราก็ได้ สรุปแล้วนะครับผมว่าตอนนี้ครับผมคุณ แคแบร์ครับผม ตกรอบครับ
อ้าวขอโทษครับขอโทษ
แค่แบตตกรอบ
แคแบร์ไม่ใช่แคแบร์
ไม่มีอะไรจะพูดขอระบายคลิป
ครับผมขอบคุณมากครับผมเดี๋ยว
จริงครับขอบคุณครับ
ครับผมนะเดี๋ยวสองคนนี้ไปรอที่รอบ ที่สองครับผม นะครับผมแล้วเดี๋ยวขอพักสักครู่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเบรกที่สามมาฮะ ครับผมเกมกล่อมลับเบรกที่สามนะครับผม เมื่อสักครู่นี้นะครับผมมีคนตกรอบเป็นคนนี้แหละครับผมก็คือแค
นวพล
เวครับผม ไม่เกี่ยว นะครับผมวันกติกาเราก็ยังเป็นการแบบว่าเลือกแผ่นเลือกอยู่ฮะ หมายเลขครับผม ใครเลือกแล้วทายถูกครับผมคนนั้นจะได้ หนึ่ง จะได้สิ่งนี้ไปเลยครับ
เฮ้ย มันเรื่องนี้คนนี้ โอ้โห
<laughs> เอาพี่นาวพี่เกตโอเคครับผมมา จะให้ใครเลือกก่อนดีฮะ
อ่า ให้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมเลือกเองอันนั้นโซ่เลือกแมวแล้วกันแมวอ่ะเป็นที่รักของข้า
อ๋อพี่รักคิมีนะครับผม
โอลาพุทธะ
เลือกเบอร์ไหน
เลือก18ค่ะ
18เป็น
อ้าว
อันนี้ให้ทางขอคุณพระคุณนะครับผมต้ม
ผมไม่ กลับมาแล้ว
อันนี้
โอ้อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ครับผม สักครู่หนึ่งที่18ใช่ไหมฮะ
18ค่ะ
โอเคต่อไปคุณ หมูครับ
เออ20ครับ
20เอามาปั้น นั่งตะมูลครับผม
อื
ได้หรือยังครับ
ม
นักกมล
ยังเลย
นักกมล
ค่ะ30
โอเคเบอร์ไหนครับ
30 30
แมว 30 ออกมาเป็น
30 โอ้โห เออขอเดาว่าเกมกล่องลับครับ
ผิดครับผม
เออ16 16 16ครับ16
16เป็น
โอ้สภาพนี้เดาว่าคิดคณิตอ่ะ
ท่านี้เหรอนะฮะ แต่เรายังไม่บอกก่อนครับเลือกต่อไปฮะ
ห้าค่ะ
5ใบ5
โอ้น่าจะคิดคณิตนะครับเพราะว่า
คิดคณิตเหรอครับแล้วคิดคณิตมาเป็นที่เป็นคำตอบที่
โอ้
ถูกต้องครับผม
ถูกเฉยเลยครับ
อ๋อคุณหมูใช่ไหมครับที่ตอบเมื่อกี้
ใช่ครับตอบก่อนเลยตอบก่อน
ผมขอตอบด้วยได้ไหม
ไม่ได้ครับผม ทุกคนให้ดูสิ่งนี้ครับผมมีอะไรจะได้ดู
อืม
นะครับผม ทีนี้คุณรู้หรือยังครับว่าคนนี้คือใคร
ป้อนมั้งครับในเนี้ยใน
แต่ทำไมมันอยู่เป็นชื่อ คนหนึ่งครับนายท่านหนึ่ง
แชร์อันนี้ผมแชร์อันนี้ผมแชร์อันนี้ผมแชร์
อ๋อนะครับผมอ่ะ
เออ
เราก็ได้รู้แล้วนะฮะแต่คุณหมูได้3 คะแนนแล้วครับผม รอบที่2ครับผม
อ๋อ 25
คุณแมวเลือกครับ
ค่ะ
5ใช่ไหมฮะ
25 25ค่ะ
25เอาโซ25เป็น อ้าวลืมไป
อ๋อหนูรู้ค่ะดิสคอร์ด
นี่ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เฮ้ยหนูรู้ หนูรู้หนูเห็นแล้วไง
อ๋อตุ๊กตาใช่ไหมครับตัวนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงคำ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นะครับผม คุณหมูได้ไป3คะแนนคุณแมว3คะแนนทีนี้ ทั้งสองท่านมาที่แชทครับ
อ่า
ที่หมายเลข 1ครับจะได้รู้ว่าโชคชะตาอยู่ที่ไหนที่จะได้ ไปในรอบแจ็คพอต พร้อมหรือยังครับ
เอ้ยยังเลยค่ะโอ้
นะ สรุปพร้อมหรือยังครับ
ค่ะพร้อมค่ะ
โอเค กินเลยครับ กินเลย
เอาได้เฉยเลยค่ะ
คุณแมวเข้าเลยครับผม
ดีใจ โอ้ ที่รักของผมเก่งมาก
โอ้นะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ดีมาก
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักสักครู่กันนะครับเดี๋ยวเจอกันรอบแจ็คพอตครับผม
อืม เออกติกาเดี๋ยวเนื้อเพื่อนก็จะอธิบายให้
เย้ กลับเข้าสู่เกมกล่องลับครับผม ในช่วงเราจะโปรดตอนนี้อยู่กับคุณแมวครับผม
เมียวเมียว
ใช่
ครับผมนะฮะ กติกาให้อนาเซอร์พูดอีกทีครับผมถ้าไม่พูดเดี๋ยวผมจะโชว์หน้านี้ฮะ
กติการอบแจ็คพอตหากเจอกล่องปิด เจอติดต่อกัน แจ็คแตกรับเงินรางวัลถึง10,000
ครับผม นะฮะหากเจอกล่องเปิดถือว่าจบเกมครับผม
ถูกต้อง
ให้คุณแมวเลือกเลยฮะ
โทษทีครับไม่ใช่10,000 100,000ครับ โทษที
เอาเบอร์ไหนดี
เอา10ครับ
10
ค่ะ
ไม่มีครับรายการนี้ไม่มี
เอา10มันป้ายมันน้อยนะคะ
เราทีมงานเขากำหนดเอาไว้ครับ4 ต่อ 4ครับผม
เออ เอา6 ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคนะครับเอามาเป็น
เอามึงคู่กันดิ
กอมปิด
นี่
30,000แล้วครับ ต่อมาครับเบอร์ไหน
สองค่ะ
2ออกมาเป็น จบเกม
30,000
นะครับผมไม่ต้องเสียใจไปครับผม
20,000
ให้เงินรางวัลไป30,000เลยครับมาเปิดที่เหลือกันฮะ เราจะไม่บอกนะคะว่ากล่องปิดหรือกล่องเปิดให้ดูเอาเองนะครับผม นะครับผม
ตรงนี้
ก็ถึงจะจบเกมไวนะฮะผมแต่ว่าเรามีสิ่งนี้ที่อยากจะให้ครับผม นั่นก็คือหน้านวกลนั่นเองครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้อันนี้รางวัลอันนี้รางวัลบอก
พี่ยังเอาไปเกตเอาไปเกต นะฮะผม ก็นะครับผมก็ให้ไปนะครับผม30,000 บาทครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วหมดเวลาของเกมกล่องลับแล้วครับผมพบกันใหม่ครับทุกวันเสาร์ครับผม 4 โมงเย็นทาง BTV แห่งนี้ครับผม ส่วนวันอาทิตย์เป็นรายการ BTV Show ครับผมอันนี้ฝากอีกรายการหนึ่งด้วย วันนี้ลาไปชมไปก่อนครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ขอบคุณ
ก็จะเป็นสารคดีประวัติศาสตร์และวันสังคมหรือเปล่า
ขอบคุณ
รายการรีรันครับผม
ไม่ด
อ้าว
ี